คุณมาจากที่ไหน
บ้านอยู่ไทยแต่ว่าไปเที่ยวออสเตรเลียมาค่ะ
ข้างในมีอะไร
ซื้อของมาฝากเพื่อนนะคะ
ไหนเปิดสิ เปิด นี่ยังไม่รู้อีกใช่ไหม ว่าครีมรกแกะ Rebirth เขามีขายที่เมืองไทยแล้ว
ฮะมีขายที่ไทยด้วยเหรอ
มีแล้ว ลบริ้วรอยเหมือนผิวเกิดใหม่
ซึมเร็ว นุ่มด้วย
Rebirth ครีมรกแกะอันดับหนึ่งจากออสเตรเลีย มีจำหน่ายแล้วที่วัตสันทั่วประเทศ
รอยย่นเหมือนจะหายไป
หายยัง
ดีพี่